สวัสดีค่ะพบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่ดาวแนะนำไปคู่ระหว่างปอโต้พบกับซันตาคาร่านะคะ เมื่อวานดาวให้อยู่ต่อปอโต้นะคะ สูงแรกสูงเต็มนะคะ เมื่อวานจบสกอร์กันไป สาม ประตูต่อศูนย์กินเต็มทั้ง สาม หน้าเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครตามดาวบ้างหรือเปล่านะคะ ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนในกลุ่ม วี พี เมื่อวานนะคะ ดาวให้ไป สาม ตัวนะคะ กินเต็ม สอง ตาย หนึ่ง นะคะ ใครสนใจอยากรับที่เด็ดเพิ่มเติมแบบนี้อยากรับที่เด็ด วี พี อยากกดบอลสดก็ทักทายหาดาวได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะที่เด็ดที่มาฝากกันจะเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าค่ะพบกับลิเวอร์พูลนะคะเตะกันเวลาตีสองค่ะ ราคาเปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม สาม ลูกแล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติกันค่ะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะเบนฟิก้าค่ะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะคะ ล่าสุดเลยแพ้กับบาก้าค่ะ สาม ประตูต่อ สอง นะคะ การเล่นในบ้าน ห้า นัดชนะ สาม เสมอ สอง ค่ะ ทั้งฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ค่ะ ล่าสุดชนะวัตฟอร์ดนะคะ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัดชนะรวดทั้ง ห้า นัดเลยนะคะ คู่นี้เจอกันล่าสุดก็ตั้งแต่ สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ดาวมองว่าไม่น่าจะมีผลกับนัดนี้นะคะ ราคาวันนี้ดาวเลือกเชียร์เลยแล้วกันนะคะ วันนี้ยังไงดาวมั่นใจลิเวอร์พูลนะคะ ให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะคะ ลุ้นเม็ดที่สองกันนะคะ ส่วนสูงเต็มเวลาเต็มเกมค่ะ สองควบ อ่า สองครึ่งควบสามนะคะ สูงแรกให้รอกดราคาหนึ่งลูกนะคะ อ่ะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคู่นี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบสวนเหมือนเดิมนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ